Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือกระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีความหรูหรา แข็งแกร่งและล้ำสมัยยิ่งกว่าที่เคยรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน สะท้อนแนวคิด Tough Innovation ที่ผสานระหว่างความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Nissan ตั้งใจยกระดับมาตรฐานของรถกระบะให้กลายเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความสะดวกสบายระดับ เอส ยู วี ภายนอกของ Navara สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมชัดไฟหน้าเลดรูปตัว ซี ขนาดใหญ่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ต เสริมความดุดันด้วยโครเมียมรมดำ ตัวถังภายนอกเน้นความแข็งแรงแต่หรูหรา ด้วยเส้นโค้งที่ถูกออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ เพิ่มความนิ่งและประหยัดน้ำมันในการขับขี่ ที่พิเศษคือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีสีใหม่ Black Glossy Finish ที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความโดดเด่นทุกเส้นทาง ด้านข้างของรถยังคงเน้นสไตล์กระบะที่แข็งแกร่งด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ฝากระโปรงหลังดีไซน์เฉียบและไฟท้ายเลดแนวนอนช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างและมั่นคง ด้านท้ายถูกปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นด้วยระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบ soft close และกันชนหลังที่มาพร้อมบันไดในตัว เพิ่มความสะดวกสบายในการบรรทุกสัมภาระ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงที่ Nissan ตั้งใจใส่ไว้เต็มคันแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุคุณภาพสูงผิวสัมผัสแบบ soft touch พร้อมการตกแต่งด้วยลายเส้นโครเมียมเงาเบา เพิ่มความหรูหราอย่างลงตัวหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม ภายในยังมาพร้อมไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่สไตล์ Zero Gravity รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งที่นั่งด้านหลังออกแบบให้กว้างขวางมากขึ้น พร้อมช่องแอร์และช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกตำแหน่งระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกอิสระซ้ายขวาเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Navara สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ Forward Collision Warning ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ส่วนระบบขับเคลื่อน Navara สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตรให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติระบบช่วงล่างใหม่ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลขึ้นด้วยคอยล์สปริงและโช้คอัพปรับระดับได้ เพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีการขับขี่แบบอัจฉริยะ เช่นระบบ Hill Descent Control และ Hill Start Assist ที่ช่วยให้การขับขึ้นลงทางลาดชันเป็นเรื่องง่าย รวมถึงโหมดการขับขี่ ห้า รูปแบบทั้ง Normal Sport Eco Off-Road และ Town Mode เพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในเรื่องการประหยัดพลังงาน ด้วยระบบ Idle Stop และเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดราว หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครัน ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่หรูหรา แข็งแกร่งและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Nissan Navara สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่กระบะใช้งานทั่วไป แต่เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับได้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านสมรรถนะดีไซน์และความสะดวกสบายระดับพรีเมียม สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยในทุกเส้นทาง